เบสท์รักษ์วนีย์เผยกฎเหล็กเป็นแฟนแล้วห้ามทำเรื่องนี้ เป็นสาวสวยที่ช่วงหลังๆมานี้เธอมักจะถูกจับตามองเรื่องความรักอยู่ตลอดสำหรับสาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ที่หลังจากเบสกลับมาครองตัวเป็นโสดก็ดูเหมือนว่าเธอจะเนื้อหอมสุดๆไปเลยละค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เบสก็ยังได้ควงหนุ่มหล่อแพทริกปวริศยูทูบเบอร์ชื่อดังไปร่วมงานวิวาห์ของสาวเมพิชชนาธกับไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์แต่หลังจากนั้นเบสก็ได้เลิกติดตาม IG ของแพทริกและลบภาพร่วมเฟรมกันออกจนทำเอาหลายคนต่างสงสัยไปตามๆกันล่าสุดเบสได้มาพูดคุยในรายการนิกกี้ณฉัตรซึ่งบางช่วงในรายการนิกกี้ยังได้ถามเบสว่าอยากได้ความรักแบบไหนซึ่งเบสยังได้ตอบว่าอยากได้คนสบายๆเข้าใจกันอยู่ด้วยกันแล้วแบบเข้าใจเรื่องเจ้าชู้นี่ไม่ได้เลยถ้าเป็นแฟนเบสสิ่งที่ห้ามทำคือห้ามเจ้าชู้ไม่ให้นอกใจใครที่จะจีบเบสเรียกว่ามีข้อห้ามชัดเจนห้ามเจ้าชู้นอกใจเด็ดขาด